โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลเต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up ไลเต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเรื่องทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวเพื่อนๆนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วว่าการรับเหรียญ ACT นะครับก็ทำนู่นทำนี่ทีนี้ผมจะมาแจ้งเสริมนะครับว่าการที่เราจะได้รับหรือการยืนยันนะครับผมเราต้องมาแจ้งในแชท Facebook ด้วยนะครับก็คือให้เราแจ้ง1ก็คือเป็นที่อยู่กระเป๋านะครับ ACT Wallet ACT Address นะครับเนี่ยผมส่งไปแบบเนี้ยทีเนี้ยเราจะต้องยืนยันอีก3อย่างก็คือ1ชื่อบัญชี Telegram ของเราหรือเป็น username บัญชี Telegram ของเรา 2 เบอร์โทร WhatsApp ของเรา 3 นะครับจะเป็น ในส่วนของ username หรือชื่อ X หรือ Twitter ของเรานั่นเอง 3 อย่างนะครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลย1 Telegram แล้วก็พิมพ์ Telegram ก็คือ username Telegram 2 WhatsApp เราก็พิมพ์เบอร์โทรของเราที่เราใช้สมัครได้เลยที่เรากดติดตามไป 3 ก็คือ X Twitter ก็คือเป็น ID หรือ username ของเราได้เลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราไปติดตามถูกเพจหรือไปติดตามถูก ให้เรากลับมาที่เว็บ ACT ก่อนหน้านี้นะครับผมที่มันขึ้นว่า ACT เนี่ยเห็นไหมครับเราก็กด follow เข้าไปอันนี้จะเป็น WhatsApp ข้างบนส่วนอันที่2ก็จะเป็น Telegram ส่วนอันที่3ก็จะเป็น Twitter ให้เรากดติดตามทั้ง3ช่องทางนี้นะครับแล้วเราก็ค่อยแจ้งเข้าไปอีกทีนึงนะครับประมาณนี้เลยโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็รีบๆทำกันหน่อยนะครับเพราะว่า ทำก่อนได้ก่อนนะครับอาจจะเมื่อมีข้อผิดพลาดเราสามารถมีเวลาแก้ไขหรืออะไรต่างๆนานาดังเช่นที่ผมรีบทำคลิปวิดีโอผมก็ยังไม่ได้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมหรือยังไม่ได้ศึกษาเพราะว่า คิดว่า ตัวผมเองก็อาจจะเข้าใจแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยอาจจะเป็นกบในกะลาเพราะว่ารีบทำไงครับเลยลืมรีบอ่านรายละเอียดลืมรีบอ่านเงื่อนไขดังนั้นทุกคนทำตามคลิปดังนี้เลยคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ ทำไปแล้วแล้วก็ยังไม่ทำนะครับดังนั้นดู2คลิป นี้เพื่อที่จะอะไรนะทุกคนเพื่อที่จะเสริมทักษะหรือเสริม ช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดหรือ เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดอันนี้ 100% แล้วทุกคนก็คือแจ้งข่าวแล้วก็ ฝากให้เพื่อนๆทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผม1เช็คไปที่ Facebook นะครับเช็คไปที่ Facebook นะครับ Facebook ตรงไหนวะ ที่ผมเคยสอนไปอะครับทุกคนตอนแรกที่ผมให้กด add Facebook แล้วก็มันให้เช็ดนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อ๋อนี่นี่นี่ทุกคนนี่เช็ดไหม send use to message ก็คือ send verify ตรงเนี้ย คุณกด copy หรือคุณกด เช็ดไปแล้วนะครับ ผมก็สามารถนะครับส่งเรื่องไปได้ประมาณนี้เลย ได้รับแน่นอนยังไงได้รับแน่นอน 100% confirm ว่าวิธีนี้ผ่านแน่นอน 100% รอดูก่อนครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลเต้ไว้ด้วยนะครับเผื่อมีข่าวอัปเดตยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ